อย่าผิดพลาดกันเยอะแค่นั้นเองอะไรเงี้ย ตัวผมจริงๆก็ถ้าผมแกล้งเดินผ่านไปเมื่อกี้ผมก็อาจจะมีคนไม่ต้องมีคนมาเกลียดผมมากขึ้นอีกหน่อยก็ได้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูค่อย เดินหน้าเดินหน้าค่อยไปสร้างภาพไปแล้ว
มีตัวอย่างไหมที่ว่าจะไปสร้างภาพอะไรกันบ้าง
สร้างภาพยังไงก็จะทำเหมือนที่กูทำอยู่ทุกๆวันแต่ที่กูไม่เคยถ่ายแต่กูต่อจากเนี้ยกูจะถ่าย กูจะเป็นคน กูจะแจกของทุกปีเหมือนที่กูแจก และทุกปีการแจกของกูกูจะไม่เหยียบออกมาในการแจกของเพราะกูไม่ต้องการให้ใครรู้ คนใกล้ตัวกูพี่สาวกูดักว่าได้ให้เงินทีทั้งทีคงมือหงิกมืองอพวกเขายังไม่รู้เป็นคนจริงๆที่สนิทกับผมหรือเปล่าทำไมยังกล้าพูดคำพวกนี้ออกมาผมนี่ไม่เคยรู้ป่ะผมนี่เป็นนักแสดงคนเดียวที่ภาษีเนี่ยพร้อมเสียเต็มรถผมซื้อมือหนึ่งเนี่ยผมไม่เอาเข้าเลยนะผมซื้อชื่อผมผมทำบุญผมไม่เคยเอามาใช้หักหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นเนี่ยผมพูดจริงแม้แต่ทำบุญนะคนบอกว่าออกมายืนหน่อยมันงานมึงนะทีมงานผมเนี่ยมันงานพี่นะทำไมพี่ไม่ออกมาแจกของโน่นนี่อะไรแจกเงินเด็กแจกอะไรนะผมไม่ออกผมไม่ใช่คนอย่างนั้นแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้ากูจะสร้างภาพบ้างแล้ว
เราจะได้ตอแหลกันที่
เออกูจะได้ตอแหลเต็มที่บ้างกูแจกขนมเด็กกูจะได้ ถ่ายรูปแจกบ้างกูนั่งเฝ้าเด็กกูซื้อของให้เด็กกูกูจะถ่ายรูปแล้วมึงก็ถ่ายกูพี่แน็กพี่แน็กทำอะไรอยู่กูก็จะ เก้าเก้าเก้าอย่าถ่ายพี่เก้าอย่าถ่ายพี่สิ
มันเราจัด
เออกูจะเป็นอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่กูจะทำคืออะไรกูจะทำจริงๆ
เราจัด
แล้วก็เวลาอะไรก็ขออนุญาตจริงป้าถ่ายได้ไหมหน้า ป้าไหนร้องไห้มึงเบรกกันเลยนะกูจะบอกว่าจะร้องทำไมผมไม่ได้ต้องการคลิปให้มันซึ้งขึ้นผมให้เพราะให้เราให้เพราะทำแค่ว่าเดี๋ยวผมก็จะลองถ่ายบ้างผมจะกวนตีนนั่นแหละ
ไม่ ไม่ใช่ว่าตามหลักถ้าป้าร้องไห้ต้องบอกว่าป้าร้องอีกป้าซิงกำลังสวย
เออนั่นน่ะแต่เราไม่เป็นไรมันเป็นแล้วแต่เหตุผล
ป้าร้องอีก
ไม่ใครไม่ชอบก็ให้อกแตกตายไปเลย
ของแต่ละคน เออเออของของผมนี่คือผมจะให้ผมก็จะให้ก็ทำ ต่อไปนะเว้ยกูเนี่ยสมมติวันเด็กเหมือนทุกครั้งที่ว่ากูแจกของนะกูจะออกมายืนอย่างนี้เลย
คนเราเลย อ้าวน้องน้องน้องหนูหนูมารับของจากลุงแน็ก
รู้ป่ะผมอ่านคอมเมนต์นะพวกคอมเมนต์บอก ชีวิตมึงเคยให้อะไรใครบ้างไหมรู้ไหมเนี่ยนี่ถ้าเจอ เอฟ ซี ยุคผมแต่ก่อน Facebook อะมันตามมันตามเห็นตัวได้
อ่ะ
รู้ป่ะว่าเขาเห็นนะหลายคนเฮ้ยเฮียผมเผลอใช้ Facebook จริงผมเหรอเนี่ยบางทีผมเจอแม่ลูกหาดิผมเชื่อว่าอ้าวขอถ้าดวงกูไม่ได้เฮี้ยนั้นต้องมีผมยังเคยเห็นเลยว่า
อะไร อ๋อ
เอฟ ซี บางคนไปเห็นว่าแบบเฮ้ยกูไปเม้นแบบให้ตังค์แม่ที่แบบเด็กลูกอ่อนอะไรเงี้ยกูทำงี้มาตลอดนะวันที่กูมีอ่ะวันที่แบบกูมีกูเจอจริงอะไรเงี้ยแต่กูไม่เคยโพสต์กูไม่เคยก๊อปมามาลงเลย
อ๋อ พวก พวกตามเพจตามอะไรอย่างเงี้ย
เฮียระบาย <laughs> เออกูพูดจริงกูทำจริง
วันนี้ระเบิดลงแล้ววันนี้ระเบิดลง
ผมไม่ผมมันมันเจ็บตรงนี้ตรงที่ว่ามันใกล้ๆวันอะไรหลายอย่างผมอะแล้วคือผมโดนคนด่าตรงที่แบบว่า โดนคนด่าว่า ไอ้ที่เราเราทำอยู่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราทำจริงๆเราไม่ได้มาตั้งมาถ่ายด่าว่ากูเป็นคนเลวแต่ไอ้คนที่มันแกล้งใกล้ๆตัวที่มันแกล้งทำเป็นถ่ายทำเป็นอะไร
ว่า อ่าที่ถ่ายลง
ฮะมึงไปชมไอ้คนที่ด่ากูเนี่ยว่าเนี่ยคือคนดีแล้วอีกอย่างหนึ่งกูจะพูดสั้นให้ไปตีความผมพวกชอบไง ผมดูหลายๆอย่างช่วงนี้แล้วแบบ มึงไม่ได้รู้จักกันคำในหัวผมมันที่เป็นคำในหัวผมนะมึงไม่ได้รู้จักกัน เฮ้ยมึงไม่ได้รู้จักกันมึงด่ากันอยู่ปกติมึงด่ากันอยู่มึงไม่ได้รู้จักกันทำไมอยู่ดีวันนี้มึงมากอดกันแม่กูเนี่ยคือคนซื้อข้าวให้จริงๆแม่คือคนที่อยู่จริงๆในทุกวันชีวิตแต่พวกคุณมึงไม่ได้รู้จักกันมึงไม่เคยรู้จักกันทำไมวันนี้อยู่ดีภาพมึงมากอดรักร้องไห้เป็นตายจะเป็นจะตาย ให้กูตายเถอะ
วันนี้พี่แน็กเอาสุดเลยชอบอ่ะ
ไม่สุดหรอกร้องให้กูสุดจริง